คลิปนี้นะคะก็จะมาแชร์วิธีการทำมาลัยเกลียวดอกรักในรูปแบบใหม่และเพิ่มความสวยงามมากยิ่งขึ้นด้วยการประดับในส่วนของลูกปัดมุกเข้าไปในรูปแบบนี้ ค่ะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าด้วยนะคะค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์แล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ ค่ะในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์นะคะก็มีให้เห็นดังในคลิปและปาขอเพิ่มเติมในส่วนของลูกปัดมุกนะคะเพื่อนๆจะประดับหรือไม่ตรงนี้แล้วแต่ความสะดวกค่ะ เราไปดูในส่วนของวิธีการทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะเริ่มทำตรงส่วนของตัวพวงในรูปแบบนี้เราจะนำดอกรักมาร้อยทั้งหมด6เส้นนะคะซึ่งในคลิปทำเตรียมไว้แล้ว5เส้น เริ่มต้นการทำเพื่อนๆตัดลวดนะคะให้ได้ความยาว55เซนติเมตรและพับปลาย1ฝั่งให้ได้ระยะ6เซนเพื่อกันตรงส่วนของดอกรักหลุดค่ะ จากนั้นนะคะ1เส้นตรงนี้เราจะร้อยทั้งหมด30ดอกแต่ว่าเพื่อนๆจะเพิ่มหรือว่าลดจำนวนในการร้อยก็ได้ตรงนี้แล้วแต่ความสะดวกกันเลยค่ะ ซึ่งในคลิปนะคะปาก็จะทำเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ ในส่วนของเพื่อนๆก็ร้อยไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้จำนวนดอกตามที่เพื่อนๆต้องการค่ะ และปาขอเพิ่มเติมนะคะในส่วนของดอกรักเพื่อนๆจะใช้เป็นสีไหนก็ได้ตรงนี้แล้วแต่ความชอบกันเลยนะคะ เราก็ร้อยแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าจะได้จำนวนดอกรักตามที่เราต้องการเลย และเมื่อเราร้อยเบื้องต้นแล้วนะคะในคลิปนะคะก็จะได้ตรงส่วนของดอกรัก ในรูปแบบนี้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการทำขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ และขั้นตอนต่อไปเราก็จะร้อยตรงส่วนของดอกรักเม็ดมะยมในรูปแบบนี้ให้เพื่อนๆนำดอกรักมาเลยค่ะจากนั้นนะคะเราจะตัดตรงส่วนของมุมกลีบตัดเข้าไปลึก ตรงส่วนของครึ่งกลีบนะคะของมุมดอก แบบนี้ค่ะ ในส่วนของอุบาหนึ่งขาเราจะใช้ทั้งหมด4คู่ จากนั้นนำมาประกบกันนะคะโดยเว้นกึ่งกลางมุมแบบนี้นะคะแล้วก็ค่อยๆดันมุมเข้าไปค่ะจับเพียงแค่เบามือประคองวนไป แบบนี้นะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการร้อยกันเลยขั้นตอนแรกนะคะเพื่อนๆก็นำด้ายและเข็มนะคะมาสอดเข้ากันในรูปแบบนี้จากนั้นปลายด้ายหนึ่งฝั่งสั้นและอีกหนึ่งฝั่งยาวค่ะ แล้วก็ร้อยลูกปัดเข้าไปเลย ขั้นตอนนี้ลูกปัดจะใช้อยู่ที่6มิลจากนั้นนะคะนำปลายด้ายทั้งสองฝั่งนะคะ มามัดปมค่ะ จากนั้นตัดปลายออกให้เหลือเล็กน้อย แล้วดึงปมด้ายนะคะ ให้อยู่ระหว่างกึ่งกลางของรูลูกปัดในรูปแบบนี้เพื่อเก็บมุมให้สวยงามมากยิ่งขึ้น แบบนี้ค่ะ และต่อไปก็นำตรงส่วนของดอกรักเม็ดมะยมหรือว่ารักกอดของเรามาร้อยเข้าไปเลยค่ะ เราจะร้อยต่อกัน2คู่นะคะ แบบนี้ค่ะ คู่ต่อไปค่ะก็ทำในรูปแบบเดิมจัดระยะให้ได้ตามที่เหมาะสมอย่าดึงตรงส่วนของเชือกหรือว่าการร้อยแน่นจนเกินไปค่ะ แบบนี้นะคะ ครบ2คู่แล้วสลับร้อยตรงส่วนของลูกปัดเข้าไป จากนั้นก็ตามอีก2คู่ ในส่วนของการทำในรูปแบบนี้เพื่อนๆจะเพิ่มหรือว่าจะลดจำนวนก็ได้นะคะ ตรงนี้แล้วแต่ความชอบ และสุดท้ายก็ปิดทับด้วยตรงส่วนของลูกปัดมุกอีกครั้งค่ะ เพื่อนๆก็ทำแบบเดียวกันแบบนี้นะคะ จนกว่าจะได้ครบจำนวนขาตามที่เราต้องการ ในคลิปก็คือทำ4ขานะคะ ในรูปแบบนี้ค่ะ เราไปเจอขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เพื่อนๆก็นำตรงส่วนของตัวพวงนะคะ ที่เราร้อยเสร็จแล้วนำมาเรียงซ้อนกันนะคะ ในรูปแบบนี้ จัดตรงส่วนของมุมให้ได้ระยะที่เท่ากันจากนั้นก็บิดตรงส่วนของปลายลวดเบื้องต้นก่อน แล้วก็ค่อยๆประคองตรงส่วนของปลายทางด้านขวานะคะ บิดให้เป็นเกลียวค่ะ จับเพียงแค่เบามือระวังตรงส่วนของดอกรักขาดหรือว่าหลุดได้ต้องค่อยๆทำค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะค่อนข้างที่จะใช้เวลาค่ะ เพราะว่าเราจะจับแน่นจนเกินไปไม่ได้เลยค่ะเพื่อนๆดอกรักจะช้ำนะคะ ค่อยๆประคองจับมือเพียงแค่หลวมๆค่ะ แล้วก็ประคองแบบนี้เบามือไปเรื่อยๆเลย แล้วก็ฝั่งด้านขวาก็ดันตรงส่วนของมุมดอกรักให้ได้ระยะมุมที่เท่ากันเพื่อความสวยงามค่ะ อย่างที่แนะนำไปนะคะ ขั้นตอนนี้ใช้เวลามากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ต้องค่อยๆทำวนไปค่ะ จัดระยะมุมดอกให้ได้มุมโค้งที่เท่ากันมากที่สุดเพื่อความสวยงามนะคะ เมื่อได้มุมตามที่เราต้องการแล้ว เราก็จะนำตรงส่วนของมุมทั้งสองฝั่งตรงนี้ มามัดตรงส่วนของลวดนะคะ มาพันรัดให้แน่นค่ะ โดยการใช้ตรงส่วนของครีมหนีบลวดนะคะ จับแล้วก็หมุนให้แน่นมากที่สุดเพื่อความสวยงามค่ะ เพื่อนๆจะมีวิธีการจับแบบไหนก็ได้นะคะ ตรงนี้เอาที่เราถนัด ในส่วนของตามในคลิปค่อนข้างที่จะเกะกะนิดนึงค่ะเพื่อนๆค่อนข้างที่จะทำยากนิดนึงเพราะว่าปาทำใต้กล้องอะนะคะ ก็เลยทำให้ช้า แบบนี้นะคะ เมื่อแน่นแล้วก็นำครีมนะคะมาดึง มาบิดให้แน่นอีกครั้ง จากนั้นนะคะ ก็นำครีมตัดลวดมาตัดปลายลวดออกให้ชิดแล้วก็เก็บมุมให้เรียบร้อย แต่ว่าขั้นตอนนี้นะคะปาจะข้ามไปเพราะว่าใช้เวลานานค่ะ เราไปเจอกันในส่วนของขั้นตอนต่อไปนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการร้อยอุบะนะคะเพื่อนๆ ในส่วนของคลิปนี้เราจะทำอุบะทั้งหมด 10 ขา โดยใช้ในส่วนของกลีบดอกรักนะคะ มาเพิ่มความสวยงามค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะทำตรงส่วนของปลายเชือกเหมือนเดิม แล้วก็เริ่มร้อยตรงส่วนของลูกปัดเข้าไปค่ะ ก็คือลูกปัด 6 มิลเหมือนเดิมค่ะ ทำแบบเดียวกันเลยค่ะ เหมือนการร้อยอุบะที่เราทำประกอบตรงส่วนของมุมด้านข้างนะคะ ทำแบบเดียวกันเลย จากนั้นนะคะ เราก็จะร้อยตรงส่วนของ ดอกรักนะคะ 1 ดอก เป็นดอกนำดอกแรกค่ะ เพื่อนๆจะใช้ดอกรักดอกเล็กหรือว่าดอกขนาดไหนตรงนี้ได้หมดเลยแบบนี้นะคะ แต่ว่าในคลิปจะใช้เป็นดอกเล็กค่ะ เราก็ร้อยลงไปในรูปแบบนี้ จากนั้น ก็ตามด้วยตรงส่วนของ กลีบดอกรักค่ะ เพื่อนๆจะใช้ตรงส่วนของกลีบตรงนี้นะคะ กี่ชั้นก็ได้แล้วแต่ความชอบ ค่อยๆสอดให้อยู่ระหว่างกึ่งกลางนะคะ เมื่อได้จำนวนกลีบตามที่เราต้องการแล้วต่อไปนะคะ ก็ตามด้วยดอกรักจะเป็นการร้อยสลับหัวท้ายค่ะ จะทำทั้งหมด 4 คู่ หรือเพิ่มหรือว่าลดจำนวนมากน้อยกว่านี้ก็ได้แล้วแต่ความชอบค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็ร้อยเป็นคู่ในรูปแบบนี้นะคะ สลับหัวท้ายค่ะ จัดให้อยู่ระหว่างกึ่งกลางเพื่อความสวยงาม จากนั้นก็ดึงร้อยลงไปที่เชือกแบบนี้ค่ะ ทำแบบเดียวกันแบบนี้ละค่ะ สลับหัวท้ายไปเรื่อยๆเลย อย่างที่แนะนำไปตั้งแต่เบื้องต้นนะคะ ในส่วนของดอกรักเพื่อนๆจะใช้สีไหนก็ตามชอบกันเลยนะคะ และเมื่อร้อยเสร็จแล้วนะคะ 1ขาก็จะได้ในรูปแบบนี้ เพื่อนๆก็ร้อยไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้จำนวนตามที่เราต้องการค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการร้อยตรงส่วนของรัดข้อ เราจะร้อยทั้งหมด 2 จุด ซึ่งในคลิปก็ทำเตรียมไว้แล้วนะคะ 1 ชุด ก็คือคร่าวๆนะคะ เราก็ลองคล้องเข้าไปในรูปแบบนี้ก่อน ลองวัดระยะนะคะ ทั้งมุมด้านล่างและมุมฝั่งขวาแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็เริ่มร้อยอีก1ชุดได้เลย ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะทำตรงส่วนของดอกรักตูมนะคะ ตรงนี้นำมาร้อยเพื่อขัดตรงส่วนของมุมดอกค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้ใช้งานนะคะ จากนั้นนำตรงส่วนของกลีบดอกนะคะ กลีบเดียว เราหันตรงส่วนของมุมดอกไปทางด้านซ้ายดอกแรกแบบนี้ ดอกต่อไปสลับร้อยไปทางด้านขวา ร้อยให้อยู่ระหว่างกึ่งกลางกลีบเดียวค่ะ ต่อไปก็สลับไปทางด้านซ้าย และ ขวา สลับซ้ายและขวาแบบนี้ไปเรื่อยๆละค่ะ จนกว่าจะได้จำนวนดอกตามที่เราต้องการแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ก็หันมุมดอกเข้าหาตัว หันมุมกลีบไปทางขวาดอกที่1และต่อไปดอกที่2หันไปทางด้านซ้าย นำกลีบที่เราร้อยมาประกบกันให้อยู่กึ่งกลางแบบนี้ ต่อไปดอกที่3หันไปทางขวา นำกลีบที่เราร้อยให้อยู่ระหว่างกึ่งกลางเหมือนเดิม ต่อไปดอกที่4สลับฝั่งซ้าย แบบนี้ค่ะ เราก็ทำสลับขวาซ้ายขวาซ้ายแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ระยะตรงส่วนของมุมดอกตามที่เราต้องการค่ะ เพื่อนๆก็ทำไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ จนกว่าจะได้ครบค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ หลังจากที่เราร้อยครบทั้ง2ชุดแล้ว เราก็ดึงลงมาที่เชือกนะคะ จากนั้นก็นำมามัดตรงส่วนของมุมขวาด้านบนก่อน มัดสูงมัดต่ำตรงนี้ กะระยะให้ได้ตามที่สมควรค่ะ เมื่อได้ระยะตามที่สมควรแล้วเพื่อนๆก็มัดตรงส่วนของปลายด้ายนะคะ ให้แน่นเลย ค่อยๆประคองมัดนะคะ เพื่อนๆอย่าดึงแน่นจนเกินไปจะทำให้ในส่วนของดอกรักหลุดได้ จากนั้นก็มัดย้ำอีกครั้งให้แน่นที่สุดค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ในรูปแบบนี้นะคะ และต่อไปค่ะเราก็จะมัดตรงส่วนของกึ่งกลางล่างนะคะ เป็นการทำในส่วนของรัดข้อชุดที่2ค่อยๆประคองนะคะ แล้วก็จัดระยะมุมดอกให้สวยงามมากที่สุด จัดให้อยู่ระหว่างกึ่งกลางค่ะ แล้วก็มัดให้แน่น และมัดย้ำอีกครั้งค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ตรงส่วนของรัดข้อทั้งสองมุมในรูปแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ และต่อไปนะคะก็จะเป็นการทำในส่วนของการนำอุบะที่เป็นเม็ดมะยมนะคะ มามัดติดกันทีละคู่ แบบนี้ค่ะ และอีกหนึ่งคู่นะคะ ก็ทำเช่นเดียวกัน เพื่อนๆอย่ามัดตรงส่วนของมุมปลายด้านบนแน่นจนเกินไปนะคะ เอาแค่พอน้ำหนักมือค่ะ ถ้าเราดึงแน่นจนเกินไปจะทำให้ในส่วนของปลายอุบะย่นดูไม่สวยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วต่อไปค่ะเราก็จะนำตรงส่วนของ2คู่ตรงนี้นะคะ มามัดปมติดกัน แล้วก็ดึงให้แน่นเลยค่ะ จากนั้นเราจะเหลือตรงส่วนของปลายเชือกไว้เพียงแค่2เส้นนะคะ แล้วก็เพื่อนๆก็นำปลายเชือกนะคะร้อยเข้ากับเข็มแบบนี้ค่ะ แล้วต่อไปก็ตามด้วยลูกปัด8มิล แบบนี้นะคะ จากนั้นก็นำไปมัดติดตรงส่วนของมุมอุบะด้านบนฝั่งขวาค่ะ มัดให้แน่นกันหลุดค่ะ ค่อยๆประคองนะคะ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆดึงแน่นทีเดียวเลยเดี๋ยวจะทำให้ในส่วนของดอกรักที่เราได้มัดตรงนี้หลุดได้ต้องค่อยๆทำค่ะ เมื่อได้ระยะตามที่สมควรแล้วเพื่อนๆก็มัดย้ำอีกครั้ง จากนั้นก็ตัดปลายเชือกออกได้เลย แต่ว่าไม่ต้องตัดให้ชิดจนเกินไปค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ และขั้นตอนต่อไปเพื่อนๆก็นำอุบะนะคะ ทั้ง10ขามามัด แล้วก็โทษทีค่ะมาเรียงให้เท่ากันก่อน จากนั้นค่อยมัดนะคะ เพื่อนๆอย่าดึงแน่นจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ในส่วนของปลายอุบะย่นดูไม่สวย เมื่อได้ระยะตามที่เราต้องการแล้วเราก็มัดปมตรงส่วนของมุมด้านบนค่ะ จากนั้นนะคะก็ดึงให้แน่นและเราก็จะเหลือตรงส่วนของปลายเชือกไว้อยู่ที่2เส้นเหมือนเดิม ในส่วนของปลายเชือกที่เหลือนะคะ เราก็จะตัดออกแต่ว่าไม่ต้องตัดให้ชิดจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ในส่วนของอุบะหลุดได้ เหลือไว้2เส้นเพียงเท่านี้ค่ะ จากนั้นนะคะหลังจากที่เพื่อนๆตัดปลายเชือกออกแล้วก็นำเชือกนะคะมาร้อยเข้ากับเข็มในรูปแบบนี้ได้เลย จากนั้นก็ร้อยตรงส่วนของกลีบดอกรักนะคะ ปิดทับตรงกึ่งกลางเข้าไปค่ะ ตรงส่วนนี้เพื่อนๆจะร้อยทั้งหมดกี่ชั้นก็ได้แล้วแต่ความสะดวก ประขอเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของกลีบดอกรักถ้าเพื่อนๆไม่มีนะคะ สามารถใช้เป็นขั้วชบาแทนได้นะคะ ในส่วนของขั้วชบานะคะ สามารถหาซื้อได้ตามร้านเครื่องเขียนทั่วไป หรือว่าร้านอุปกรณ์ทำดอกไม้ก็มีจำหน่ายเช่นกันค่ะ เมื่อได้จำนวนตามที่เราต้องการแล้วก็ดึงร้อยลงไปที่เชือก จัดระยะให้ได้ตามที่ต้องการอีกครั้ง และเมื่อเสร็จแล้วเราก็จะได้ตรงส่วนของตัวอุบะนะคะ ในรูปแบบนี้ค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำในส่วนของตัวพวงและอุบะนะคะ มามัดติดกัน ค่อยๆประคองมัดให้แน่นค่ะ เมื่อได้ระยะตามที่สมควรแล้วเพื่อนๆก็มัดย้ำอีกครั้งกันหลุดค่ะ แล้วจากนั้นนะคะ ตรงส่วนของปลายเชือกเราก็ตัดออก แต่ว่าไม่ต้องตัดให้ชิดจนเกินไปนะคะ ค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ในส่วนของการทำมาลัยในรูปแบบใหม่ในลักษณะนี้ก็จะเป็นมาลัยเกลียวดอกรักค่ะ สวยงามมากๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ